สวัสดีครับ เช้านี้จะมาทำ ต้มส้มปลากระบอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับปลากระบอก ส่วนเครื่องก็จะมีนะครับ หอมแดง ขมิ้น ตะไคร้นะครับ แล้วก็มะขามเปียกนะครับ ใส่มะขามเปียกลงไปเลยนะครับ เกลือ ผงปรุงรสนะครับ ตอนนี้ก็รอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวใส่เครื่อง น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่เครื่องลงไปเลยนะครับ ต่อไปน้ำตาลปี๊บนะครับ
ครึ่งครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ
แต่พอมาถึงรุ่นพ่อผม ทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็ถูกยึดไปจนหมด คงเหลือไว้แค่
น้ำตาลละลายแล้วนะครับต่อไป ใส่ปลากระบอกนะครับ รอให้ปลาสุกนะฮะ เดือดแล้วครับปลาเริ่มสุกนะฮะ ต่อไปครับ ชิมรสชาตินะครับ อืม รสชาติจะ เปรี้ยวๆอมหวานนะฮะเค็มๆนิดนึงนะฮะ เอาแต่พอดีชอบนะครับ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว